เขาใช้ระบบการจ่ายไฟแบบไร้สายเนี่ยคือไม่ได้ใช้ถ่าน ว้าย สวัสดีครับพบกับแจ็คอีกเช่นเคยกับคลิปรายการสั้นๆดนตรีพอดีคำวันนี้จะเป็นดนตรีพอดีคำหรือเปล่านะครับหลายท่านสงสัยไหมครับว่าในกรณีที่เราใช้คีย์บอร์ดเนี่ยคีย์บอร์ด synth เนี่ย ถ้ายิ่งออกไปข้างหน้าเวทีแล้วเนี่ยโดยเฉพาะอย่างที่เจ้าตัวนี้นะครับ XA8 นะครับแบบไม่ต้องพ่วงต่อหม้อแปลง พอดีว่าเจ้าตัวนี้มันมีช่องใส่ถ่าน ขนาด AA 8 ก้อนลองใช้แล้วนะครับใช้ถ่าน alkaline ก็เลยไปศึกษาใน YouTube นะครับไม่รู้ช่องไหนมั่งศึกษาดูหมดนะครับ ว่าจะทำยังไงดีนะฮะว่าถ้าเราไม่ใช้ถ่านแล้วใช้อย่างอื่นได้ไหมแล้วก็หาอะไรที่มันใช้ได้นานๆหน่อยนะตอนแรกนะครับไปเจออยู่คลิปหนึ่งปรากฏว่า เขาใช้ระบบการจ่ายไฟแบบไร้สายเนี่ยคือไม่ได้ใช้ถ่าน กับเอฟเฟกต์กีตาร์นะครับก็ลองศึกษามาเรื่อยๆเฮ้ยมีหลายคลิปหลายคนที่ทำแบบนี้ดีกว่านะฮะดีกว่าถ่านหรือว่าบางครั้งเขาเวลาไป วงวิ่งไปเล่นตามร้านตามผับตามบาร์ต่างๆบางร้านบางที่กระแสไฟอาจจะไม่คงที่หรือกระแสไฟเกินหรือกระแสไฟตกเขาก็เลยใช้วิธีการเสียบกับ power bank ครับ แต่เนื่องด้วย power bank เนี่ยมันมีหลายขนาดหลายแอมป์ขนาดใหญ่มั่งเล็กมั่งนะครับแจ็คก็พอดีว่าที่บ้านมี power bank อยู่อันหนึ่งสองสามอันมั้ง แกะพังไปแล้วเมื่อวัน 2-3 วันก่อนก็เลยเหลือเจ้าตัวนี้เล็กๆบางๆเนี่ยโอ้ยมันใช้ได้เหรอมันขนาดแค่มันเขียนว่า 4,000 มิลลิแอมป์นะครับเนี่ยเราก็มาคิดดูว่าคีย์บอร์ดตัวเนี้ย เราใช้กี่แอมป์กี่โวลต์ก็ไปดูข้างหม้อแปลงมันเขียนว่า 9 โวลต์ 2 แอมป์แต่เขาบอกว่าถ้าใช้แอมป์เยอะๆดี power bank นะครับสัก 10,000 ก็ดีมันก็จะได้ใช้ได้นานด้วยนะครับ แล้วนี่มาลองกับเจ้าตัวนี้เนี่ยลองชาร์จทิ้งไว้เลยแล้วก็มาใช้นะครับปรากฏว่าเปิดติดครับแล้วก็ลองไปเล่นที่ร้านยิปซีนะครับแจ็คก็ลองถือสะพายเนี่ยไปเล่นดูซิเปิดต่อเนื่องกันเลยนะครับก็คือต่อเนื่องกันเป็นชั่วโมงชั่วโมงครึ่งเลยคือเบรกหนึ่งเบรกเล่นละเล่น2เบรกเบรกหนึ่งก็1ชั่วโมงครึ่งและอีกเบรกหนึ่งก็ชั่วโมงครึ่งคือพัก20นาที ตีไปสัก3ชั่วโมงนะครับปรากฏว่าไฟไม่มีตกเลยครับคือใช้ power bank นะครับไม่มีขึ้นเตือนเลยว่าแบตเตอรี่ low อะไรสักอย่างเลยเสียงไม่มีการ drop ด้วยนะครับ แล้วทีนี้เราจะใช้ power bank อย่างเดียวไม่ได้นะครับเราต้องมีตัวแปลงกระแสไฟนั่นคือเจ้าตัวนี้จะดูคล้ายๆกับ แฟลชไดรฟ์เลยนะฮะเสียบ USB แล้วก็ปลายนี้ก็จะเป็น เสียบเข้ากับ คีย์บอร์ดเราปกตินะครับตรงที่เสียบหม้อแปลงนะครับขนาดเท่ากันนะครับแล้วก็จะมีให้เราเลือกว่าเราจะใช้เป็น9โวลต์หรือ12โวลต์นะฮะแต่คีย์บอร์ดเนี่ยมันได้9โวลต์แล้วก็เสียบเข้าที่ power bank นะครับ ปึ๊บนะครับตอนนี้ power bank อันแบบเนี้ย มันทำงานอัตโนมัติเลยคือถ้าเสียบเข้าไปปุ๊บมันจะเรียกวงจรตัวนี้ถ้าเป็น power bank แบบที่มีปุ่มปิดเปิดก็จะดีแจ็คอยากจะหาเหมือนกันนะครับแล้วก็ยิ่งจะให้ดีคืออยากจะหาเป็น 10,000 มิลลิแอมป์ขึ้นไปดีกว่านะครับ แล้วก็เสียบเข้าไป นะฮะเสียบที่ รูหม้อแปลง ปึ้ง ปรากฏว่าติดเลยครับคือใช้ได้หมดทุกอย่างนะครับคือปกติเลยมันไฟ หม้อแปลงทั่วไปเลยนะครับ นี่ฮะ กดเปลี่ยนเสียงทำอะไรต่างๆโมดูลต่างๆใช้ได้หมดครับนี่ฮะ ก็คือทดสอบใช้แล้วหลายวันแล้วด้วยนะครับก็ ที่มาทำคลิปเนี่ยก็คือจะมาบอกครับเป็นแนวทางนะครับคือพลิกแพลงมาจากของกีตาร์พวกที่อาจารย์มือกีตาร์ที่เขาใช้กันนะครับเพราะกีตาร์ที่เขาใช้หลายก้อนบางทีสูงสุด ใช้ถึง12ก้อนก็มีนะครับใช้ได้เขาบอกว่าไฟไม่ตกด้วยไฟเสถียรตลอดนะครับ อันนี้คือของแบบนี้ก็ต้องอยู่ดุลพินิจพิจารณาด้วยนะครับส่วนที่กระแสไฟที่มันทำให้ จะไปผลต่อคีย์บอร์ดเราไหมนะครับก็ต้องดูระยะยาวนะครับว่าจะเป็นไงต่อไป ถ้าใช้ไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่เป็นไรก็แสดงว่าโอเคผ่านแต่นี่ก็แจ็คก็ใช้ได้หลายหลายวันละผ่านนะครับก็คือไม่มี drop เลยแล้วก็เลิกใช้เสร็จกลับมาบ้านก็ชาร์จปกตินะครับทางที่ดี นะครับก็ใช้ 10,000 มิลลิแอมป์เลยสำหรับท่านที่อยากต้องการสนใจที่อยากจะทำแบบไร้สายหรือ นักดนตรีน้องๆพี่ๆเพื่อนๆน้องๆอาจารย์วงแห่หรืออาจจะเป็นวงวิ่งฮะที่ ใช้คีย์บอร์ดตัวเดียวนะฮะก็ลองใช้ได้ส่วนอุปกรณ์เจ้าตัวนี้นะครับก็ลองไป หาดูใน YouTube มันจะมีร้าน ขายนะครับ นี่ฮะ มีหลายยี่ห้อนะครับก็ลองไปดูนะฮะส่วนราคานี่ก็ต้องไปถามกันเอาเองนะครับก็ลองดูครับไม่รู้ว่า แต่แจ็คก็ ทดสอบรุ่นนี้รุ่นเดียวก่อนนะพวก XPS 10 XPS 30นะไม่แน่ใจแต่เชื่อว่าน่าจะได้นะครับถ้าโวลต์กับแอมป์นะครับกำลังแอมป์เหลือเฟือ ให้พอที่จะเปิดคีย์บอร์ดติดทุกตัวทุกรุ่นได้เนี่ยน่าจะโอเคนะครับหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ กับหลายๆท่านนะครับผม บ๊ายบายดนตรีพอดีคำแจ็คฟิวเจอร์ครับ